โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดถือว่าตอนนี้แดงกันทั้งกระดานเลยนะครับเพื่อนๆ Bitcoin ก็ 111,000 นะครับ ลงมาวันนี้กว่า 2%เนาะหลายๆตัวตอนนี้ก็เลยลงมาตามที่เห็นนะเพื่อนๆ ethereum ลงมา 3% BNB ลงมา 7%เลยนะ โหดมากนะครับ แดงกันทั้งโลกเลยในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู มีแค่เหรียญที่เขียวอยู่ไม่กี่ตัวนะ มีแค่ Solana นะที่ยังเขียวขึ้นมาใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่โดยรวมแล้วหลายๆตัวตอนนี้แดงอวบๆนะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งนะฮะคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของความตึงเครียดจีนกับสหรัฐนะครับ ล่าสุดทางจีนเนี่ยก็ประกาศการคว่ำบาตร 5 บริษัทลูกนะของ ทาง Hanwha Ocean นะครับ เป็นบริษัทที่ เป็นอู่ต่อเรือรายใหญ่ในเกาหลีใต้นะเพื่อนๆมีผลกระทบ ทำให้หุ้นเนี่ยลงถึง 8%นะฮะ ก็เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียด ในด้านการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดบริษัทลูกที่ถูกคว่ำบาตรเนี่ยก็คือมีอยู่ 5 บริษัทลูกของทาง Hanwha Ocean นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนกังวลว่ามันจะมีมาตรการกรณีแบบนี้เพิ่มขึ้นไปอีกหรือไม่นะฮะ แล้วก็ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุว่าบริษัทเหล่านี้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนรัฐบาลสหรัฐฮะ คือเรียกได้ว่าบริษัทที่ คือไม่รู้ว่าขู่หรือว่าเชิดไก่ให้ลิงดูหรือเปล่าเนาะ บริษัทหลังจากนี้ถ้าบริษัทไหนให้ความร่วมมือหรือว่าสนับสนุนรัฐบาลสหรัฐ อาจจะโดนแบบ ฮันว่าก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจีนตอนนี้ fight back นะฮะ ต่อยอีกหมัดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทรัมป์ซัดมันเนิ่นนานนะฮะตอนนี้จีนเริ่มที่จะมีท่าซัดกลับแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จีนจะใช้ท่านี้ ไป เรียกว่าไงดี ไปเชือดให้ลิงดู หรือว่าใช้ท่านี้ในการคว่ำบาตรบริษัทที่ support สหรัฐ อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าจีน เรียกได้ว่ายังไงดี ถ้าจีนคว่ำบาตรโอ้โห ผมว่าบริษัทนั้นๆ ที่อาจจะมีการซื้อขายกับจีนอยู่เนี่ย เละอะเพื่อนๆ คือ นึกสภาพถ้าเรามีลูกค้าเป็นทางจีนนะฮะ แล้วถ้าจีนเขาคว่ำบาตรเขาไม่เอาเนี่ย บริษัทเป๋เหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าการขู่หรือว่าการเชือดไก่ให้ลิงดูในครั้งนี้จะส่งผลยังไง แต่ที่แน่ตลาดร่วงแหละ <laughs> ในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ในช่วง 5 ทุ่มที่กำลังจะถึงนี้เพื่อนๆมีในเรื่องของ ลุงเจริญนะฮะ ลุงเจริญจะมานะครับ จะมาพูดในอีเวนต์ NABE นะในวันนี้ช่วงประมาณผมขอดูนิดนึงนะฮะ ประมาณ 5 ทุ่ม 20 นะครับ ก็เราไม่แน่ใจนะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ แต่หลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะพูดถึงในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นโยบายทางการเงินในงานประชุมใน วันนี้ที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะฮะ ก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะพูดอะไรยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของการลดดอกเบี้ยหรือเปล่า แต่ยังไงแล้วตลาดเนี่ยมองอยู่แล้วนะครับกว่า 90% เขามองว่าลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะฮะในช่วงเดือนธันวาคมอีก 0.25 นะคิดว่าไม่ได้มี อะไรที่ผิดโผนะฮะแต่สิ่งที่ ที่ตลาดแดงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวแหละนะเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลุงจะพูดเนี่ยเพื่อนๆแดงก่อนละคือแดงไปรอแล้วแต่ถ้าลุงพูดแล้วไม่มีอะไรก็อาจจะกลับมาเขียวก็ได้นะอันนี้ก็ต้องจับจ้องให้ดีนะฮะไม่แน่ค่ำคืนวันนี้หรือว่าช่วงเช้าอาจจะกลับมาเขียวก็เป็นไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นสองสิ่งที่ทำให้ตลาดยังแดงๆอยู่ในณขณะนี้นะฮะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพื่อนๆล่าสุดทางจิมแครเมอร์นะฮะก็ออกมาทวีตเป็นในเชิงแบบ bearish มากๆนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าบอกว่า ในที่สุดวันนี้ วันที่ผมกลัวเนี่ยก็มาถึงนะครับคือคริปโตแล้วก็พวกเหรียญที่แบบ speculate หรือว่าเหรียญแบบปั่นเหรียญเก็งกำไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะ กลายไปเป็นตัวกำหนดทิศทางของ S&P 500 ครับเพื่อนๆ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขากลัว ในช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่ง โอ้โห เยี่ยมเลยเพื่อนๆ จิมแครเมอร์ bearish แล้วนะฮะจิมแครเมอร์มองว่าคริปโตที่แดงๆอยู่ในขณะนี้มันกำลังจะลากหรือว่ามันกำลังจะนำให้ S&P ไปด้วยก็คือ bearish ทั้ง S&P bearish ทั้งคริปโตฮะโอ้โห แต่พวกเราเจอแบบนี้ ปุ่ม long กูอยู่ไหนนะฮะ <laughs> bullish นะเพื่อนๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ไม่คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพื่อนๆใครที่อยู่โลกของการลงทุนมาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจิมแครเมอร์ว่ายังไงต้องสวนฮะ ผมว่าคุณเข้าใจนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้นะ ดูคอมเมนต์นิดนึงนะ Time to buy then นะฮะ โอ้โห ก็โอ้โห มีทุกคน bullish นะเพื่อนๆ Inward Cramer เนี่ยนะ ก็ ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจิมแครเมอร์รอบนี้จะขลังเหมือนอย่างหลายๆรอบหรือเปล่า คือ พูดตามตรงนะ ส่วนใหญ่เกินครึ่งอ่ะ 60-70%สวนแครเมอร์แล้วรวยจริงๆนะฮะ อารมณ์แบบสวน Crypto Dog หรือเปล่านะครับนะโอเค ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยิ้มได้หรือเปล่าสำหรับสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะเพื่อนๆล่าสุดทางแบงก์ต่างๆ ประกาศผลประกอบการออกมานะ แบงก์ก็ยังรวยอยู่วันยังค่ำนะฮะ JP Morgan Chase & Co BlackRock Citi นะฮะ Goldman Sachs to the moon เพื่อนๆ to the moon ในที่นี้หมายถึงว่าในเรื่องของผลประกอบการนะฮะกำไรต่อหุ้นเนี่ย earning per share รายได้รวมต่างๆ คือ beat หมดเลยนะครับนะหรือว่า มากกว่าที่คาดการณ์นะ ทุกอันนะถือว่าเป็นสิ่งที่แบงก์ รวยเสมอๆนะครับสุดยอดเลยนะเพื่อนๆโอเค ทีนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดย่ออยู่แหละนะแต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วยังไง Bitcoin ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็เรารู้อยู่แล้วนะว่ามันก็มีโอกาสจะตามทองคำนะครับซึ่งตอนนี้ทองคำมัน pump อยู่ silver ก็ pump นะฮะหลังจากนี้ Bitcoin เตรียมจะพัมแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำเริ่มตื้อๆ ตั้งแต่ตอนปี 2016 นะทองคำออกข้างพักตัวเมื่อไหร่ถึงคราว Bitcoin นะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าทองคำพัมไปก่อนแล้วพอทองคำพักตัวนิ่งๆเนี่ย Bitcoin ค่อย parabolic move ทองคำจะพักหรือเปล่าแล้ว Bitcoin ค่อย parabolic move หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าโดยรวมแล้วมันก็ไปในทิศทางเดียวกันเสมอๆอยู่แล้วฮะเพื่อนๆทองคำ OG กับทองคำดิจิตอลอย่าง Bitcoin ถ้าเรามองว่ามันจะเป็นไปตามๆกันยังไงแล้ว หลังจากนี้ Bitcoin ก็มีโอกาสจะ catch up กลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่ บ่นกับตัวเองในช่วงก่อนในนี้ว่ารอ น่าจะซื้อช่วงโควิดว่ะนะครับ น่าจะซื้อตอนที่แบบราคา Bitcoin ร่วงลงมาจาก 11,000ลงไป 4,000 น่าจะซื้อตอนนั้นว่ะนะฮะ ซึ่งเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เนาะแต่ตอนเนี้ย มันยับกว่าอีกนะฮะ เนี่ยคุณควินเทนก็บอกนะฮะว่าคุณหวังว่าคุณจะได้ซื้อในช่วงโควิด crash ตอนเนี้ย มันคือ your COVID crash แล้วนะ ตอนเนี้ยมันคือโอกาสของคุณแล้ว ถ้าคุณ เสียดายตอนที่คุณ ทำไมไม่ซื้อช่วงโควิด ตอนเนี้ยอารมณ์เหมือนช่วงโควิดมาละ เพราะว่าในเรื่องของคนเจ็บตัว คนเจ็บหนักเนี่ย มันหนักกว่ายุคก่อนๆอีกนะไม่ว่าจะเป็นโควิด crash ตลาดพังไป 1.2 พันล้าน คนพอแตกนะ FTX ตลาดพังไป 1.6 พันล้าน ไอในวันศุกร์ที่ผ่านมา 19 พันล้านมันต่างกันเป็น10 10 10 10 เท่า รอบนี้จะเป็นหลุมหรือเปล่า ต้องจับจ้องกันให้ดีนะฮะ ทีนี้จะเราไปดูกราฟกันสักนิดหนึ่งนะครับ ขอดูที่บิตคอยน์กันสักหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ 111,000 นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้มีสัญญาณแดง action zone มานะ แดง action zone เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ confirm เดี๋ยวรอตัวพรุ่งนี้7โมงเช้าถ้าหากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้ในช่วง7โมงเช้าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ามันจะแดงอยู่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะแดงนะ ถ้ามันยังลง หรือคือถ้าคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ขึ้นมา มันก็ยากนิดนึง แต่ก็เป็นไปได้แหละนะ แต่คิดว่าน่าจะแดงแหละนะในช่วง7โมงเช้า ก็ถ้าปิดแดงก็ยังไงต้องทำตามระเบียบทำตามวินัยเนาะ เขียวแดงนะครับ ก็ถือว่าเราซัดเขียวตรงนี้ แดงตรงนี้จะออกก็ต้องออกแหละนะเพื่อนๆ แต่ก็เวลาที่มันเกิดอีเวนต์แบบนี้มันก็จะเข้า gap week เขียว day แดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบนี้ fail นะ รอบนี้ fail รอบนี้ fail fail มา 2 รอบนะ รอบนี้ถ้ามันแดงอีกรอบหนึ่งแสดงว่ามันจะมีสัญญาณนี้รอบที่ 3 แล้วนะครับ ถามว่ารอบที่ 3 จะ fail หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ time frame week เราอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะถ้าเราดู time frame week MACD นะ ยังตัดลงมาอยู่นะ มันตัดลงมาตั้งแต่ในช่วง 10ประมาณสัก 20 สิงหาเนาะ 20 สิงหาที่ MACD week ยัง cross ตัดลงมาอยู่ ซึ่งมันบีบ 2 รอบนะ มันสับขาเรามา 2 รอบนะนึกว่าจะไป 2 รอบนี้ แต่ดัน fail ไม่ไป โอเค ไม่เป็นไร ไม่ไปก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะลงมาจนบีบอีกรอบนึงหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันบีบแบบนี้ ก็อาจจะเป็นจังหวะของคุณก็ได้ในอนาคตนะฮะ ซึ่งโอเคแหละจะย่อก็ย่อ ก็ เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับ ผมคิดว่าย่อในครั้งนี้ไม่ใช่ว่ามันจะต้องจบ bear จบ bull run อะไรแต่อย่างใดนะครับใครที่แบบเฮ้ยรอจังหวะย่อสวยๆอยู่ผมว่าก็มีโอกาสจะเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครมองว่ารอบนี้มันจะย่อลงไปแรงๆเนี่ยคุณอาจจะลุ้นนะฮะลุ้นที่ 91,000 ที่เป็นตัวเลขที่เป็น CME gap ตรงนี้นี่ CME gap อันนี้นะฮะชุดนี้ CME gap อันนี้นะครับที่ยังไม่ลงมา fill เนาะ ก็รอลุ้นแล้วกันว่ามันจะลงมา fill หรือเปล่า แต่ถ้ามันลงมา fill เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่หล่อมากๆนะครับ ก็ยังไงรอลุ้นกันแล้วกันว่ามันจะลงมาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ลงมาก็โอเคนะครับนะเพราะว่ามันก็สามารถที่จะไม่ต้องลงมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นว่าจะต้องลงมาอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ราคาที่มันลงมาในณขณะเนี้ยมันลงมา fill gap ตรงนี้นิดนึงนะมาลงมา fill gap ในช่วงวันที่ 29 แล้วนะเผื่อได้แบบเฮ้ยพี่เข้มผมแบบอยากจะได้ fill gap ชุดนี้อันเนี้ยลงมา fill gap แรกแล้วนะ อันนี้คือ fill gap ในช่วงวันที่ 29 September ฮะ fill gap แล้วกำลังจะมาแล้วหรือเปล่า ถ้าจะเด้งกลับขึ้นไปก็ไม่แปลกนะเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันว่าจะ fill gap นี้แล้วจะลงต่อหรือไม่ หรือ fill gap นี้แล้วกลับขึ้นไปเลย ไม่มีใครรู้นะครับยังไงก็จับจ้องกันแล้วกัน แต่ก็ถือว่า stop loss ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าคุณซัดตรงนี้หลุด low ตรงนี้ก็จะหนีก็หนีนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าคุณรับความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือไม่นะครับโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะตอนนี้ time frame day ก็เริ่มย่อลงมานะครับ ก็หวังว่าตลาดคริปโตจะกลับมากันได้เร็วๆแล้วกันหลังจากนี้นะครับหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ